สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องวิชากราฟเส้นนะครับ ก็ ไม่ต้องพูดพร่ำเลยแล้วกันนะ ทีเนี้ยเราเเรารู้เรื่อง Gold Meter ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะดูอารมณ์ของ กราฟยังไง ให้มันแบบอ่าอย่างเมื่อกี้มันลงมาแตะตรงนี้พอดี แล้วมันทำเป็น V shape ถ้าเราดูเป็นแท่งเทียนแหละ เราก็จะผ่อนเราก็จะสับสนแล้วว่ามันจะขึ้นหรือจะลง ทีเนี้ยถ้าเราดูเป็นกราฟเส้นนะครับ นี่ตัวอย่าง เอ็ม สิบห้า นะ มันเป็นตัว V shape และ อี เอ็ม เอ เนี่ยมันขึ้น per pair นะครับ ก็จะได้เราก็จะได้รู้แล้วว่า เฮ้ย อารมณ์ของแท่งเทียนเนี่ย ถ้าเราดูเป็นแท่งเราจะเห็นเป็นไส้แล้วเราจะสับสน แต่ถ้าเราดูเป็นแท่งเราดูเป็นเส้น มันจะไม่มีไส้งอกออกมาเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่า เฮ้ย ถ้ามันชน อี เอ็ม เอ แล้วเนี่ย ก็เปิด Gold Meter ดูเขียวปีอย่างเงี้ย พี่ก็ พี่ก็ไม่ควรจะ sell ปะ เออ ก็กางกิจรอไว้ นี่นะ เอ่อ ถ้าจะเอา safety ก็รอให้มัน V shape ขึ้นมาตรงนี้ก่อน ถ้าไปดู เอ็ม วัน เนี่ย มันจะเทรด เอ็ม วัน ง่ายมาก ถ้า เอ็ม วัน เนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องหลุดตรงนี้ สองศูนย์ห้าหก ทีนี้เราจะไม่เข้าออเดอร์เลย เราทำยังไง ก็เผื่อมันไว้ดิ ห้า pip เราก็จะซอยไหมอะ ซอยทีละ หนึ่ง เอ่อ สิบจุด ป้าบ อ่า อันนี้ห่างไป แล้วก็ล่นลงมา คือเราจะ buy นะ แต่เราไม่ buy เลย สาม pip อ่ะ อันนี้ เอ็ม วัน นะ ดู ดู เนี่ย พฤติกรรมมันเนี่ย ถ้าเราดู เอ็ม วัน มันจะโหดร้ายไปนิดนึงสำหรับมือใหม่นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูเป็น เอ็ม ห้า แล้วนะครับ ตอนนี้มันเกิด V shape ไปแล้วใช่ไหมที่ เอ็ม สิบห้า อ่า เบรกไปแล้ว อันนี้ก็คืออารมณ์เหมือนแท่งเทียน ถ้าดูเป็นแท่งก็คือมันทะลุ trend line ก็คือมันเบรกขึ้นไป นะครับ แล้วไปดู เอ็ม สิบห้า ประกอบ อ่า ทีนี้เนี่ย volume มันโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย มันจะข่าวมันจะมา มันจะดันขึ้นให้ได้เลย ทีนี้ เราจะ buy ตรงไหนที่ปลอดภัยนะครับ เมื่อวานสอนพี่นาไปเรื่องกลางกิจ buy stop นะ พี่ก็ดูเอาแล้วกัน ถ้าดูเป็นเส้นมันก็จะเห็นอารมณ์ แต่ถ้าดูดูเป็นแท่งเราจะ confuse เราจะสับสนตัวเองละ นะครับ ก็คือกราฟเส้นมันดูไม่ยากหรอก เพียงแต่ว่ามันจะต้องประกอบกับเส้น อี เอ็ม เอ ตรงนี้ ถ้าราคามันมาชน อี เอ็ม เอ ตรงนี้แล้วมันเสือกทะลึ่งเปลี่ยนมันสีแดงก็คือมันลงนั่นแหละ แต่นี่มันเป็น V shape ขึ้นไปนะครับ ถ้าเมื่อกี้เรา buy ตรงนี้เราได้เท่าไหร่ ร้อยจุด ร้อยจุด แล้วก็ไปพักตรงไหน ไปพักตรงนี้ สองศูนย์ห้าหก แล้วรอมันย่อลงมาแล้วก็เก็บขึ้นไปใหม่ นะครับ เห็นไหม เอ็ม วัน มันก็เป็น V shape ลงเห็นไหม คือมันก็จะดูง่ายอ่ะ แต่ว่า เอ็ม วัน มันจะไวนิดนึงไง ถ้าเกิดว่ามันดูเป็นแท่งเทียนเราจะเราจะรั่วเลย อะไรของมึงว่าเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียว แต่ถ้าเกิดเราดูเป็นเส้นเราก็จะรู้อารมณ์มันละ แล้วดูโกดู gold meter ประกอบ ทีเนี้ย time frame ใหญ่ๆเนี่ยมันแข็งอยู่นะครับ มันแข็งอยู่แล้วเราไปดูดอลลาร์ประกอบ อ่ะดอลลาร์อ่อน ดอลลาร์อ่อนก็ make sense ว่ามันจะย่อ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไป buy มันตรงนี้ เราก็รอ เราก็รอมันมาแตะเส้น อี เอ็ม เอ ตรงนี้ คือใช้แค่นี้ก็พอแล้วก็เทรดได้แล้ว แต่ว่าเรา คือบางคนมารอไม่ได้ไง เรากดเลยอย่างเงี้ย อ่าอย่างคุณผมมีหมื่นกว่าล้านอย่างเงี้ย อ่ามันจะแตกได้ไหมกดหลอดห้าสิบเนี่ยหลอดร้อยเนี่ยมันจะแตกได้ไหมมันมันแตกไม่ได้แล้ว คืออ่าแล้วก็กำไรก็ close all profit ไปก่อน อะไรประมาณเนี้ย อืม ถ้าพูดถึงสายซอยนะ ถ้าเกิดสายซอยนะนี่ผมกดเล่นนะ อืม ทีนี้ก็ถ้าจะจะให้ make sure จริง ๆ ก็คือต้องรอราคามัน อ่าโอ้โหเบรกแล้วเบรกแล้วเนี่ยมันเบรกแล้วเนี่ยถ้าเราดูเป็นแท่งเทียนอะแทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามัน break ใน time frame เอช วัน แต่ถ้าเราดูเป็นกราฟเส้น มันเบรกขึ้นมาแล้วนะ แล้วรอแค่มันทำตัว V shape ผมรอให้มันหลุดเนี่ย เนี่ย เนี่ยสองศูนย์ห้าเจ็ดเนี่ย ถ้าหลุดได้นี่อื้อหือทองจะพุ่งหน้าสั่นขึ้นไปรับข่าวคืนนี้เลย แล้วมันประกอบกับข่าวคืนนี้นะครับ ทุกอย่างมีขึ้นสุดก็ต้องลงมิด ถ้าคุณอ่านข่าวใน Telegram เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะ คือตอนแรกๆผมก็ไม่ผมก็ไม่อ่านกับเขาหรอก แต่ตอนนี้อ่านกับเขาบ้างแล้วอืม คือถ้า analysis ด้วยข่าวเอากำไรแล้วนี่หว่าแป๊บนึงนะ close all profit ไปก่อนปั๊บนี่หลอดร้อยเลยนะเนี่ย อืม เอาหลอดสิบแล้วก็อากลางเล่นๆไว้ก่อนดูมันจะรอดไหมขายหมูห้าแสนห้าเอาขายหมูก็ close all profit ไปก่อน อ่ะทีนี้ <laughs> คือกดแบบเป็นขนมเลยอะถ้าถ้าถ้าเล่นแบบว่าไม่โอเวอร์มากนะ คุณก็รอดแล้วคุณกำไรแล้วคุณก็เลิกนะครับ เขาอ่านข่าวออกมาเนี่ย ผมผมไปสะดุดตรงคำนี้นะครับ ผมสะดุดอะไรแค่แค่แค่คำคำเดียวเลยนะครับ มันเวอร์เกินไปนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันอยู่ตรงนี้แหละ เมื่อกี้ที่ผมผมวงไว้ ใกล้ขยับเข้าใกล้จุดสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเป็นทางเทคนิคก็เรียกว่า oversold กับ overbought นะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้เรื่องนี้ดี เห็นไหม มันมีการขายเยอะมาก ๆ เกินไปนะครับ ถ้าเราดูใน investing เนี่ย เราก็จะรู้แล้วอ้อตอนนี้curve มันลงอยู่นะ curve มันลงอยู่ ดอลลาร์มันตกต่ำอยู่ แต่ทีเนี้ย อเมริกาเนี่ยนะครับ มันไม่ปล่อยให้ดอลลาร์มันเน่าหรอกครับ เพราะว่านี่มันเป็น money game ของเขานะครับ ก็คือถ้ามันจะอ่อนกว่านี้ก็โอ้โหผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ เพราะว่าทองเนี่ยมันมันดันขึ้นมาสุดเขต slate slate แล้วเนี่ยมันดันบอกโอ้โหไม่รู้จะดันยังไงแล้วเนี่ย ที่เมื่อวานผมบอกอย่าอย่า sell นะมันพุ่งจริงแล้วมันก็พุ่งมาตรงเนี้ยสองศูนย์หกห้าเนี่ยมันก็แรงมันอยู่ราวๆเนี้ยมันไม่เกินหรอกครับถ้ามันเกินนี่ก็คือบรรลัยแมนสีเลยนะ แต่ผมว่าไม่เกินหรอก ไม่เกินหรอก ทีนี้ถ้าเรามาดูเป็น เอ็ม ดี โฟร์ ใหม่นะครับ ทีนี้เราดูพฤติกรรมของกราฟเส้นแล้วเราเราเทรด เอ็ม วัน ก็ได้นะ เห็นไหมมันก็พุ่งปีไปอย่างเงี้ย คุณก็ดู gold meter ประกอบไปดิ มันเบรกไปแล้วเห็นป่ะ คือมันเบรก เอช วัน ไปแล้วเห็นป่ะ ถ้าเราดูเป็นแท่งเทียนเราจะสับสนไง ทีนี้เราก็จะดูเราก็จะดูตามวิชาที่เราเรียนมา แต่ถ้าเราดูเป็นกราฟเส้นเราไม่ต้องดูเลย ขอแค่มันเบรกเส้น trend line มันเจาะเข้าไป เจาะไข่แดงเข้าไปอ่ะดูเป็นดู เอช โฟร์ ก็ได้อ่ะ เอช โฟร์ เนี่ยพี่ ผมถามพี่นาเดี๋ยวพี่นามองมันขึ้นลงอ่ะวันไหนก็เรียนเมื่อวานแล้วอ่ะเดี๋ยวอ่านวิวให้ก่อนอ่ะพี่นาคิดว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง
ขึ้นสิ
ขึ้นสิใช่แต่ว่าเอาออกไปก่อนนะมันลบแต่ว่าราคามันยังไม่ผ่าน
ขนาดนี้
มันยังไม่เบรกสองศูนย์ห้าเจ็ดโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
ถ้ามันเบรกได้นะครับ confirm ตรงนี้เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ ดี วัน เนี่ย ชาติหนึ่งผมจะเห็น
ไปแน่
นะครับ ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆ แล้วที่วันนั้นบอกว่าทองมันจะ breakout ดี วัน นี่คือนี่คืออารมณ์ของมันก็คือมัน breakout จริงๆของ ดี วัน ความโหดของมันก็ประมาณสาม สองพันสามร้อยจุด โหดพอไหม ถ้าเราดูเป็นแท่งเทียนมันนะผมบอกเฮ้ยมันเบรกแล้วว่ะ มันเบรกแล้วมันก็ย่อลงมาหลอกทีหนึ่งพูดอันนี้พูดถึงกรณีไม่ดูข่าวอะไรเลยนะ เทคนิคร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้แนวต้านของมันจะอยู่ที่สองศูนย์หกหนึ่งโดยประมาณนะครับ ถ้าข่าวออกหรือยังไงก็แล้วแต่ผมแช่งให้มันขึ้นอย่างเดียวเลย เพราะว่าข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการโอขายมันมันโอเวอร์เกินไป ทีนี้ข่าวออกมาครั้งเนี้ย ถ้ามันออกเขียว ก็เท่ากับหลอกให้เมา buy กันสนั่นเลย เพราะผมไปร้านทองเนี่ยเห็นคนซื้อทองกันเยอะมากนะครับ ทองแท่งเนี่ย ผมผ่านไม่กาบางนา คือเขาคิดว่าทองจะขึ้น แต่ทีนี้มันขึ้นแหละ แต่ทีนี้มันก็ต้องมีลงนะครับ เพราะว่าทุกอย่างบนโลกนี้มันไม่มีมันไม่มีอะไรที่มันโอเวอร์เกิน เพราะว่าดอลลาร์ตอนนี้มันก็เท่าไหร่ละสามห้าสามหกแล้วฮะ มันจะไปสามแปดหรือสี่สิบได้ผมก็ผมก็โอ้โหอภินิหารแล้วล่ะ ถูกไหมถ้าผมเรามองในมุมมุมมองของความเป็นจริง ถูกต้องไหมครับ มองมองเงินดอลลาร์ดูดิมันแข็งขนาดเนี้ยอือหือ ดอลลาร์อ่อนปุ๊วกเลย ก็ตามข่าวที่เขาวิเคราะห์นั่นแหละ คือมัน over เกินไป ทีนี้ มันก็เป็นจังหวะที่เราจะเก็บ สั้นแบบเมา เพราะว่าเราเป็นตามเจ้าไม่ไหวหรอก เพราะว่าเจ้าเขาเล่นกันที ถ้าแม่งทุบทีก็น่าสั่น ถ้ามันขึ้นทีก็โอ้โหบรรลัยแมนสีเหมือนกันอ่ะ ทีนี้เราก็มีหน้าที่เก็บเก็บเก็บสั้นตามเมาไป ทีนี้มันขึ้นมาสุดแล้วเราก็รอ รอแล้วก็รอ buy stop อืม ทีเนี้ย มันก็จะอยู่ในโซนที่ปลอดภัย ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่เบรกขึ้นมา ถามมันจะติดออเดอร์ไหม ก็ไม่ติด ก็ไม่เสียนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันล้านนี่ไม่ได้ได้จากการเติมนะครับ มาจากการมาจากการกดบ้าๆบอของผมเนี่ย ตอนนี้ก็ร้อยกว่าล้านแล้วมั้งคือกดยังมันมันกดให้แต่มันกดไม่ได้แล้ว ทุนมันหนาเกิน นะครับ ก็เลยกดอย่างเงี้ยแล้วก็วาบวาบหนีหนีตอนที่ผม test ระบบนะอ่ะทีนี้เราก็รอมันย่อนิดนึง คือใครดู เอ็ม วัน ไม่เป็นก็ดูเป็นกราฟเส้น ถ้าดูเป็นกราฟเส้นจะเข้าใจอารมณ์ โอเค ทีนี้เราจะ buy ตรงไหน เราก็รอมาแตะตรงนี้ก่อน สองศูนย์ห้าห้า รอมามาจิ้มตรงนี้ก่อน อ่า ทีนี้มันมีรูปตัว V shape ไหม นะครับ ถ้ามีคำถามนะครับ พิมพ์ในแชทได้เลย แล้วผมจะบอกเปิดไมค์ให้ให้ถามนะครับ เดี๋ยวจะอัดวิดีโอไว้ให้ คิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์พอสมควร นะครับ ก็เนี่ยเรามาดูกราฟเส้นเนี่ย ถ้ามันมาแตะตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องเข้า มันย่ออยู่มันย่ออยู่ อ่า ทีนี้มันแตะมาแล้ว มันแตะแล้วก็กลางเลย ห่างสอง pip ห่างไว้เว้ย เอาหนึ่ง pip แล้วกันเนาะ เอ็ม วัน มันต้องใกล้หน่อย พอเปลี่ยนแท่ง เอ็ม วัน ปุ๊บ เป็นสีอะไร อ่า งอขึ้นไป เป็นสีฟ้า เห็นไหมครับ ดูเทรด เอ็ม วัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ยากนะครับ แต่ถ้าเราดูเป็นแท่งเทียนล่ะ เรา เราจะไม่รู้เลย เราจะไม่รู้อารมณ์ของมันเลย แต่ถ้าดูเป็นกราฟเส้นเนี่ย เราก็จะดูด้วยแล้ว อ้อ อ่ะ เฮ้ย มันก็ยังสับขาหลอกอยู่ ก็เรากด buy stop ทิ้ง ก็ไม่ต้องเข้า เพราะว่ามันยังไม่ติดออเดอร์ เพราะว่าเรามีช่วง gap ให้มันอยู่ สิบ จุดนะครับ คือราคาไม่สวยก็ไม่ต้องเข้า นะครับ การที่เราเข้าเลยเนี่ย เราเสียเปรียบทั้งค่า spread ค่านู่นค่านี่นะครับ เราก็ทิ้งระยะไว้สักสอง pip แล้วกันนะ อ่า ถ้ามันสะบัดขึ้นก็เสร็จ แล้วก็ close all profit ไป อ่า ติดแล้วหนึ่งไม้ ฟ้าเลยกำไร close all profit อ่า แล้วก็ ขยับเข้าไปใหม่ เนี่ยมันติดแล้วมันจะฟ้าเลย เพราะว่ามันมีแรงไงครับ มันมีแรง มันมีแรง นะ ก็มีคำถามไหม อี พี นี้มันจะได้ไม่ยาว ผมว่ามาอธิบายนี้น่าจะเคลียร์โคตรเลยนะ ใครโทรมาวะแป๊บนึง แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับเสียสอนอยู่ครับ ซูมอยู่ครับ เดี๋ยวโทรกลับครับ แป๊บนึงครับ เอ่อก็เอาไปว่าตามนี้แล้วกันนะ ดูพฤติกรรมของกราฟเส้นแทนแท่งเทียน แล้วคุณมาใช้กับอีร่วมกับ อี เอ็ม เอ เนี่ย แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะเฮ้ย มันลงมาถึงกรอบเหลืองสุดแล้วเนี่ย แล้วถ้ามันหลุดกรอบเหลืองก็ไม่ต้อง buy ก็ได้ปะก็ไปรอ buy เอาต่ำๆข้างล่าง ทีนี้ก็ไปดู time frame ที่ใหญ่กว่า คือมองอะไรที่มันเข้าข้างตัวเองไปก่อนนะเพราะว่า อี เอ็ม เอ มันก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงใช่ไหมก็รอมันมาแตะตรงนี้ดิอืม แล้วก็ buy stop ไว้นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ราคาที่สวย เข้าปุ๊บแล้วก็จะฟ้าเลย ประมาณนี้นะ มีคำถามไหมครับ ให้ถามแป๊บหนึ่ง คุณเฮลิคอปเตอร์กับพี่นา อ่า เปิดเปิดไมค์ให้เลย มีคำถามไหมครับ ไม่มีก็เดี๋ยวจะปิดวิดีโอ Zoom แล้วเดี๋ยวจะเอาลงกลุ่มให้
ขอ pip step อีกรอบหนึ่ง
อ่า pip step มามาเลยครับ pip step ตรงนี้หรือ gap pip step หนึ่ง pip เท่ากับสิบจุดครับ ระยะห่างต่อไม้ต่อไม้ในการกางกิจก็คือสิบจุด ประมาณนี้ แต่มันจะไม่เป๊ะ เพราะว่ามันเป็น virtual มันต้องบวก bid ask ด้วยนะครับ ถ้าคุณจะเอาเป๊ะมากคุณก็ใส่สอง pip ก็ได้ คือไม่อยากให้มันถี่เกินอ่ะ ให้มันถ่างอย่างเงี้ย เห็นไหมแต่ถ้าเกิดคุณใส่ห้า pip มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ระยะห่างต่อไม้ห้าสิบจุด ไม่เป๊ะนะครับ แต่ก็ใกล้เคียง ส่วน gap ก็คือจุดที่จะให้มันเกิดออเดอร์ เช่น ถ้าเราใส่ห้าสิบห้า pip ก็คือห้าสิบจุด หมายความว่าเรารอราคาที่จะ buy ตรงจุดจุดนี้ถูกต้องไหมครับ แต่เราไม่อยากเฝ้า คุณก็ buy คุณก็ลากมาใส่ตรงนี้ก็ได้ คือคุณไม่ต้องกางกิจก็ได้ คุณเอาทีละไม้อย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าบางคนแบบขี้เกียจอะเฮ้ยมาคนนี้เลยแล้วกัน เอาลูกลวกนี้เลยแล้วกันอ่ะ แต่คุณก็ต้องดูราคานิดนึงก่อนที่มันจะเข้าจุดเข้าเนี่ย เราเผื่อไว้สักสิบ pip เนี่ย ปักอ่า ทีนี้เราก็ได้จุดเข้าที่สวยแล้วถูกไหมครับ อ่า ทีนี้เคลียร์นะ คุณเฮลิคอปเตอร์งงไหม งงไหม ทีนี้มันแดงอยู่เรา เราก็ไม่ต้องมายุ่งกับมัน ก็รอมันจะออกไป เก็บสั้นได้ เคลียร์ไหมครับผม ถ้าเคลียร์ผมจะได้ปิด ปิด เอ่อ ซูม เพราะเดี๋ยวจะเอาวิดีโอมันจะยาว เดี๋ยววิดีโอให้คนในกลุ่มดู ทีนี้ถามว่าจะ buy ตรงไหนได้มั่ง ก็นี่ไง pivot มันก็วนอยู่แค่เนี้ย แม้มันวนอยู่แค่เนี้ย ประมาณทุกแท่งอ่ะ ถ้าดูเป็นแท่งก็กี่แท่งอ่ะเขาเรียกว่ามัน sideway นะครับ การเก็บ sideway ก็ก็ก็เก็บได้ แต่ทีนี้ข่าวมามันจะไม่ใช่ sideway แล้วนะ มันจะเป็น side ตายแล้ว <laughs> คือใกล้ volume มาเนี่ยวันนี้ผมบอกรับรองได้เลยว่ามีระดับพันห้าร้อยจุด up นะครับ ทีนี้แช่งให้มันขึ้นมาดีแล้ว เพราะว่า Day มันก็ขึ้นคือมันขึ้นหมดเลยแหละ แต่ทีเนี้ย ถ้าเราไปเทรด follow trend อ่ะ มันไม่ทันแล้ว ไม่ทันกินแล้ว เพราะว่ามันก็ขึ้นไปเยอะแล้ว ทีนี้เราไปรอดักทุบดีกว่านะครับ หรือถ้าจะเก็บสั้นก็ไม่ว่ากัน ถ้าคุณใช้กราฟเส้นอย่างเงี้ยเห็นไหมมัน V shape เห็นไหมมันไม่หลุด อี เอ็ม เอ แต่ถ้ามันหลุดเราก็ไม่เข้านะเออทีนี้เราก็เอาเราจะเก็บสั้นใช่ไหมเราก็ใส่หนึ่ง pip ห้าห้าไม้ไปเลยอ่ะยี่สิบไม้ก็ได้เอากลางใหม่ ทีนี้จุดเข้ามันก็จะใกล้กับ อี เอ็ม เอ ประมาณนี้ครับ เคลียร์นะ โอเค ถ้าถ้าถ้าไม่ติดอะไรก็เดี๋ยวถามใน Telegram นะครับผมจะ stop วิดีโอไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ขอบคุณมากที่มารับฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าชอบอย่างนี้ เดี๋ยวจะมาซูมกันใหม่ ในโอกาสหน้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ